พอดอกไม้มันหมดไป blue stem ก็ขึ้นมา กลิ่นน้ำโชยมาหอม หอมหอม จะไปปิดคลิปตรงต้นที่จะพาไปดู ฝักงามมาก โอ้ยร้อนร้อน เดินลัดไม่ได้ด้วย เขาสปริงเกิล รดหญ้ามันแฉะ เหมือนสะเดาไหม ร้อน จะถึงแล้วค่ะ จะถึงแล้ว ผู้ชายคนนั้นจะวิ่งทันโป๊ะไหม นี่ ถึงแล้ว นี่ไง ใครอยากจะชิมเก็บไปชิมได้นะคะ ฝักขนาดนี้ยังไม่แก่ค่ะ แต่ต้องต้มให้สุกนะ มันเป็นฝักของมิลกี้วีด เนี่ย นู่นด้วย ต้มแล้วรสหวานจะคล้ายๆกับดอกขจร โอ้ย เมื่อกี้ก็มาทำคลิปตรงเนี้ย มันไม่ไม่จัดว่าเป็นคลิปซ้ำนะ ซูมใกล้ๆ อ้าว ซูมไม่มา ดูสิ อ้าว มันอยู่ไหน อ้าว นี่ไง สวยมากเลยอ่ะ ใช้คำพูดซ้ำอีกค่ะ มันเหมือนฝักกำยานใช่ไหม สมัยที่ Pa เอมเรียนอยู่ที่โคราชนะคะ เคยเห็น คนโคราชอ่ะ เขากินฝักกำยาน กำยานหรือกำนำยานเนี่ย ฝักมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ต้นกำนำยานนะ เขาก็จะเอาไปหั่นหั่นแช่น้ำ มันจะมียางแล้วเขากินกับน้ำพริกปลาร้า เคยกินด้วยค่ะ เขาชวนกินอร่อย เนี่ยฝักเนี่ยเหมือนเลย จะบอกให้นะ บ้านเมืองนี้ถ้าร้อนค่ะ ร้อนมาก เนี่ยร้อนร้อนมากๆเลย โอ้โห ผู้หญิงคนหนึ่งเขาท้อง คนเอเชียด้วยนะ เขาท้องน่าจะประมาณแปดเดือนแล้วแหละท้อง เชื่อไหมเขาแต่งตัวยังไง สวมรองเท้าผ้าใบกางเกงขาสั้น เสื้อเสื้อกล้าม แล้วก็จะมองเห็นท้องเขายื่นออกมา <laughs> เนี่ยคือ มีตรงนี้อีก มีตรงนี้อีก Paเอมขอบคุณกำลังใจที่มีมาให้Paเอม ต้องขอโทษจริงๆ มันมองไม่เห็นจริงๆค่ะ เพราะว่าหน้าจอมันมัว หน้าจอมันเป็นสีเทา นี่ นี่ เนี่ย ขนาดเนี้ยค่ะ เก็บไปต้มเลย เคยทำคลิปให้ชมแล้วค่ะ มันหวาน แต่ต้องต้มให้สุกนะ สุกในที่นี้คือพอต้มไปแล้วน่ะ ฝักมันจะแยกออกจากกัน แล้วเราจะมองเห็นเนื้อข้างใน ก็กินได้เลยค่ะ มันจะมีรสหวานตรงนี้ด้วย Hi Hi so cute Hi อุ้ย so cute. I like I like his color. Yes. Hi. <laughs> Have a nice day. Bye bye. ผู้หญิงน่าจะอายุประมาณPaเอม แต่เขาย้อมทำทำไฮไลท์ผมเป็นสีม่วงค่ะ นี่ไง ยอดอ่อนดอกอ่อนค่ะ ไปจบที่โอบะดีกว่า โอ้ ไม่ไปดีกว่า สังเกตได้เลยว่าปีนี้ ลูกไม้แบล็คเบอร์รี่ไม่มี มันจะอยู่แถวๆเนี้ยเขาคงตัดทิ้งแล้วค่ะ ไม่พาไปดูโอบะแล้วเดี๋ยวไลฟ์มันจะยาว เออ หายไปเลย ว้าร้อน ร้อน อย่าลืมนะคะ น้องๆที่อยู่เมืองหนาว ถ้าอยากจะชิมอ่ะ เก็บไปชิมได้เลย มันกินได้จริงๆ มันกินได้จริงๆนะคะ เนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าฝักแก่กว่านี้ ข้างในมันจะเหมือน เหมือนนุ่น แล้วมันจะเคี้ยวไม่ได้เลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ